Maybe you should take it slow.
โอเคแล้วเราขอกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ในช่องใจแล้วก็ในระบบนะซึ่งผมกันในเกม Pet Sim เหมือนเดิมนะครับ Pet Sim X เหมือนเดิมนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นอัปเดตใหญ่ ใช่ครับ สัปดาห์นี้เป็นอัปเดตใหญ่ ก็นั่นแหละ เสียงเบาไหมวะ นั่นแหละ ถ้าเบาขออภัยด้วยแล้วกัน โอเคอัปเดตนี้ก็ได้อัปเดตเพิ่ม โวใหม่ แล้วก็ ตอนนี้อย่าเพิ่งพูดถึงโวใหม่ โอเคนะนำมาดูเพิ่มโลกในส่วนของ game pass game pass ใส่สัตว์ได้สิบห้าตัวของ Limited Time ได้เอาออกไปแล้ว แล้วก็ game pass เป็น The Boost Bundle ป่าวะ เป็นคล้ายแบบรวม boost ทั้งหมดก็จะมี Ultra Lucky สาม Triple Coin ห้า Super Luck เจ็ด แล้วก็ Triple Damage คูณห้า แล้วก็เป็นสัตว์เติม นี่ สัตว์เติมก็ นั่นแหละ ก็คือสัตว์เติม แล้วก็ game pass ใหม่ Magic Egg หาข้อมูลมาเป็นตัวน่าจะเป็นที่ว่าสุ่มแล้วมีโอกาสได้ทองหรือไม่ก็ rainbow อืม แล้วก็ boost ใหม่ก็เป็น Triple Damage สามสิบนาที ซึ่งได้ฟรีเหมือนกัน ได้ฟรีจากการเก็บกล่อง ถ้า rank ตันก็ครั้งละสองเหรียญ เสียงเกมดังเปล่าวะ แป๊บนะ ดังไปดังไป โอเค น่าจะดังไป โอเคมา โอเคมาเรามาดูถึงวงใหม่กันดีกว่า ส่วนอัปเดตที่แล้วที่เราบอกถึงตัวรับตอนนี้ก็ได้เอาออกไปแล้วนะครับ นี่อ่ะวงใหม่นะครับ นี่ เทคนะครับ เทคเอิร์ธหรือเทคที่อะไรสักอย่างนี่แหละ ก็ประตูนี้อยู่ที่ เจ็ดจุด หก พันล้านที่ผมเห็นนะ หรือว่า เจ็ดจุดห้า วะ นั่นแหละ ราคาโคตรถูก โอ้แหลกแหลกแหลกโอเคก็ ตัวกล่องก็มี damage ประมาณ กล่องเลือดประมาณ ห้าร้อย trillion นะครับ ซึ่ง damage โคตร เอ้ย ไม่ใช่ เลือดกล่องโคตรอึด อึดที่ อึดมากๆอ่ะ อึดสุดๆอ่ะ เรียกได้ว่าต้อง เอ เอฟ เค ยันชาตินี้ก็เหมือนว่าจะเผื่อไว้สำหรับอัปเดตใหม่ด้วย สัปดาห์หน้าผมก็ไม่รู้ว่าอัปเดตใหม่จะมีหรือเปล่า แล้วก็มาดูในส่วน ของโวเทคโวกันดีกว่า เทคโวจะมีไข่ทั้งหมด สี่ฟองนะครับ แล้วก็มีสัตว์ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ดตัวเปล่าวะ นี่ครับ มีตั้งแต่นู่นยันนี่ ตั้งแต่ฟองแรกยันถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี Tech City นี่จะเป็นเมือง โหยังโหลดไม่เสร็จเลยนี่วะ แล้วก็ Dark Tech ก็คือเหมือนคล้ายๆนึกถึงแบบเมืองเอเลี่ยนอ่ะ ก็จะมีกล่องอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย ก็เลือดประมาณ เดี๋ยวนะ ประมาณสามสิบกว่าพันละสามสิบกว่าหมื่นล้านนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เอ้ยทำไมมัน กล่องมันแตกเองวะ เอ้า ใครทำอะไรวะทำไมกล่องมันแตกเองวะ มีโปรเหรอวะ เอ้า ไอ้ขี้โปรเปล่าวะ ไม่รู้ โอเคก็ ก็จะมีอันนี้เอ่อ Market Dark Matter Pet นะครับ ก็จะมีนี่ ก็จะเป็นให้สัตว์เอาสัตว์ลุงใส่เข้าไปนะครับ ก็ถ้าใส่ตัวเดียวก็จะต้องรอห้าวัน สองตัวรอสามวัน สามตัวรอหนึ่งวัน พอสับเสร็จนอกแล้วกัน โอเคมา ต่อเลย สี่ สี่ตัวรอสิบสองชั่วโมง ห้าตัวรอห้าชั่วโมงนะครับ สุดหกตัวนะครับ หกตัวรอสามสิบนาที ซึ่งรอห้าวันไม่ใช่ห้าวันในเกมนะ ในชีวิตจริงนั่นแหละ นี่ครับ ผมก็ลองทำมาแล้วล่ะ ทิ้งทิ้งไว้อย่างนั้นแหละ ก็นั่นแหละ แล้วก็คอลเลกชันทั้งหมดที่มีก็ตอนนี้ก็ปรับเป็น Dark Matter หมดแล้ว หาจาก Dark Matter ตั้งแต่ของตั้งแต่โลกแรกยัน แฟนตาซีแล้วก็ Tech Coin ด้วย Tech World ด้วย ทั้งหมดเลย ใช่ ซึ่งอัปเดตนี้ก็เป็นอัปเดตที่ค่อนข้างจะใหญ่เลยด้วยซ้ำ ก็สัตว์ stat ก็จะโหดมาก แล้วก็มี buff ใหม่ก็คือ buff เป็น Tech Coin สูงสุดอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อืม ซึ่งค่อนข้างจะโหดใช้ได้เลย ส่วนในตัว market ไอ้พ่อค้าหาบเร่ที่ผมพูดไปเมื่อ part ที่แล้ว ในอัปเดตนี้พ่อค้า market หิวเพชรมากๆเลย คือ mythic ขายเยอะมาก ใช่ นั่นแหละ ก็มีอะไรเพิ่มเติมไหมวะ ก็ถ้าเกิดเปิดไปไอ้นั้นไอ้ ถ้าเกิดว่าเป็น Dark Tech ก็เป็นใช้เงินแค่ห้าหมื่น อืม ก็อัปเดตนี้มันก็ มันเป็นอัปเดตใหญ่จริงๆนั่นแหละ เพราะว่าใช้เวลาทำก็นานด้วยล่ะ ท่านผู้ชมก็เห็นนะ มันต้องเหลือดูที่วางไข่อีกอะโอ้โหแปดอันอะแสดงว่าต้องเป็นต้องมีอะไรเยอะกว่านี้แน่ๆ ด้านข้างอีกเยอะเลยเนี่ย ด้านข้าง ด้านข้างก็จะมีเนี่ย ประมาณน่าจะใส่ได้ประมาณได้กี่อันวะ ประมาณสามอันปะ น่าจะได้ประมาณอีกเยอะเลยอะ ก็อัปเดตนี้ก็อัปเดตไม่ค่อยมีอะไรมาก อ๋อ ตัว Dark Matter ถ้าเอาไปรวมแล้วก็จะได้ damage นี้นะครับ ก็จะเป็น damage ที่ดีกว่า พอ ยี่สิบ ล้านไปรวมแล้วก็หกตัว ได้ตัวนี้มานะครับ ก็ตี เจ็ดสิบเก้า ล้าน ถือว่าโหดใช้ได้นะ อืม แล้วก็ตัว Dark Matter นี้ใส่จะใส่ตัวเดียวหรือใส่ใส่หกตัว หรือใส่กี่ตัวก็ได้ เร่งเวลาผ่านใจ Robux ก็ได้เหมือนกัน แต่ราคาจะแพงจะแพงขึ้นตามเวลา แพงสุดก็ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ถูกสุดก็ เก้าสิบเก้า นะครับ ก็ทุกตัวที่ใส่เข้าไปไม่มีทางตายนะครับ ได้สำเร็จหมดเลย ถ้าจำไม่ผิดนะ เดาๆ เคยลองดูดูอยู่ ก็นั่นแหละ ต้องรอยาวๆเลย buff ใหม่ก็สุ่มได้จาก Enchant Forest เหมือนเดิมนะครับ ก็ Fantasy World อืม เหลืออะไรเพิ่มเติมอีกเนี่ย เริ่มเติมอีกไหม อืม ห้านาทีเลย วันนี้คงไม่ต้องมาแบบยืนบ่นแล้วมานั่งสุ่ม buff มั้ง มีอะไรทำอีกมั้งเนี่ย อ๋อ อธิบายข้อมูลเกี่ยวกับ Triple Damage นะครับ ก็จะช่วย buff สัตว์ทุกตัวของเรานะครับ ให้มี damage ที่แรงกว่าเดิมประมาณน่าจะสัก สามเท่า อู้นี่ไง mythic นี่ไง mythic ใหม่ นี่ mythic ตัวใหม่ อ๋อ มันมี mythic ตัวนึงนะ mythic ใหม่มาสองสามตัว เพราะอันนี้มันเป็นแค่ตัวเดียวไง ล่างล่างเดียว มันมีอีกสีส้มหนึ่งตัว damage ก็โกงใช้ได้ ก็ ก็จะมาแนะนำวิธีการฟิวแล้วกัน โอเคมา ก็มันอัพเพิ่งอัปเดตเมื่อวานแล้วผม เดี๋ยวก็มีคนสงสัยทำไมผมมีแปดสิบล้านเยอะกันจัง ก็ของผมก็เป็นวิธีที่เอาไปฟิวนะครับ ก็ผมใช้สัตว์จากแฟนตาซีนี่แหละ เอาไปฟิวเล่น เอาไปแบบสุ่ม golden อะแล้วก็มาแบบทำลุงแล้วก็ฟิวฟิวฟิวแบบกด fuse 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 ใส่อะไรเงี้ย เออ มันก็เลยจะได้ออกมาเป็นหน้าตาอย่างเงี้ยแหละ อืม มันก็ โอเคใช้ได้ อืม เดี๋ยวนะ มีอะไรเพิ่มเติมดีไหมเนี่ย คงมีอะไรไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วมั้ง ก็ ก็ถ้าไม่มีอะไรเพิ่มเติมก็ เดี๋ยวนะ จะเพิ่มเติมอะไรดี เพราะอัปเดตมันก็มีอยู่แค่นี้แหละ โอเคก็ขอปิดคลิปไปด้วยฉากนี้แล้วกัน โอเค ครับขอจบคลิปบ๊ายบายไปเจอกันแน่